ร้ายตายเกลี้ยงนาต้องสามพลังบวก
สามพลังบว ก ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า Happy การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้อง Happy การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับผมเอาครับพี่น้องครับยังที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับ ฤกษ์งามยามดีครับวันที่ 1 มิถุนายน 2567 เป็นเมื่อเริ่มต้นนะครับของการที่เราจะทำการเปิดตัวนะครับผมสารกำจัดหญ้าในข้าวนาปีนะครับที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ขายดีที่สุดนะครับใน 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือ 3 พลังบวกครับพี่น้องครับพี่น้องซึ่ง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับสำหรับพ่อพี่น้องป้องปาย ทั่วไทยเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับผู้ที่เฮ็ดข้าวนาปีนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นหญ้านะครับจำพวกไหนก็แล้วแต่นะครับใบแคบใบกว้างนะครับตระกูลเถาตระกูลเครือนะครับตระกูลผือต่างๆนะครับผมเอารายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัตินะครับของ3พลังบวกของเรานะครับผมมีตัวยาอะไรบ้างนะครับแล้วก็วิธีการจะใช้อย่างไปพบกับผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยครับผมสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
เฮียอุ๊ด ผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านเคมีภัณฑ์นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของ3พลังบวกในวันเปิดตัววันนี้ครับเฮียครับผม
ได้เลยครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับ แฟนคลับแฮปปี้การเกษตร Channel ทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ทางอาจารย์ก็มาเปิดตัวนะครับยาฆ่าหญ้าใบแคบใบกว้างกกเถาเลื้อยในข้าวนาปีประจำปี 2567 กันเลยนะครับอาจารย์
ครับผมในแต่ละปีเราก็จะทำการเปิดตัวกันเนาะ
ครับ
แล้วก็สำหรับ3พลังบวกของเราเบื้องต้นให้พี่น้องป้องปายได้รับทราบก่อนว่า
ครับ
เราได้ทำการเปิดตัวมากี่ปีแล้วครับเฮีย
ครับสำหรับ3พลังบวกเราก็เปิดตัวปีนี้เป็นปีที่3นะครับอาจารย์
ปีที่ 3แล้วเนาะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีที่ผ่านมาได้รับการตอบรับจากพี่น้องป้องปายอย่างมากเลยทีเดียว
สูงมากเลยครับทั้งยอดขายแล้วก็ผลงานของตัว3พลังบวกครับอาจารย์
ขนาด คลิปในปีนี้ยังไม่ออกนี่วันนี้เนี่ยออกเป็นคลิปแรก
ครับผม
แต่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยดูจากคลิปใน2ปีที่ผ่านมาย้อนหลังนี่ตอนนี้เนี่ยได้รับการกล่าวขวัญกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผม
ครับผม ครับผมครับ
เอาครับสำหรับท่านใด ที่ได้เคยลองใช้มาแล้ว
ครับ
ประจักษ์ถึงเรื่องของผลงานนะครับส่วนท่านใดนะครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยใช้ครับเฮีย
ครับ
อยากให้เฮียแนะนำนิดนึงนะครับว่า3พลังบวกของเราเนี่ยคืออะไรนะครับผม
ครับ ครับผมก็สำหรับ3พลังบวกหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือโพลีบีท3พลังบวกแต่เราจะเรียกกันแล้วก็เกษตรกรเวลาโทรมาสั่งของนะครับอาจารย์ก็จะจำชื่อว่า3พลังบวก
ครับ สามพลังบวกที่อยู่ตรงนี้อันที่จริงนี่ครับพ่อพี่น้องมาเบิ่งกันใกล้ๆนี่
ครับ
อันที่จริงมีคำว่าโพลีบีทสามพลังบวกแต่ค่อนข้างที่จะจำยาก
ครับผม
ก็บอกว่าสามพลังบวกเลยนี่
ใช่ครับอาจารย์
สามพลังบวกสามพลังบวกเด้อสารกำจัดหญ้าในนาปี
ครับผม
ทำไมถึงบอกว่าสามพลังบวกครับเฮีย
ครับ ครับที่ชื่อว่า3พลังบวกเพราะว่าในการระบาดของวัชพืชในนาข้าวเนี่ย
ครับ
มันมีหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นหญ้าก้องแขนหญ้ากอแดงหญ้ากระดูกไก่หญ้าข้าวนกเนี่ยตระกูลบ่าใบแคบนะครับอาจารย์
ครับผมครับ
ครับหญ้านกสีชมพูนะครับเราก็จะมีกลุ่มที่หญ้าฆ่ายากมากๆอย่างเช่นไมยราบ
ครับ อ๋อครับ
ไมยราบที่แบบฆ่ายากๆมากต้นเหนียวๆรถเกี่ยวเจอแล้วไม่อยากลง
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่า
นะตัวที่สองก็คือกลุ่มของสโหนหิน หรือสโหนแดง
อ๋อครับครับ
หรือว่าโนหินโนแดงตัวนี้นะครับ
ครับผมครับ
ฆ่ายากมากกลุ่มเถาเลื้อย
เถาเลื้อย
พวกเครือตดหมูเครือตดหมานะครับแล้วก็พวกกระเฉดบกพวกอะไรแบบนี้
อ๋อ อ๋อ ครับ สรุปแล้วในนาปีเนี่ยของพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยเนี่ย
นะฮะ
มีซัมมปีหญ้า
สมปิเลยครับอาจารย์ก็
แต่ว่าเราแบ่งได้เป็นคร่าวๆนี้คือยังไง
แบ่งได้ก็จะ1แคบ
สอง
2กก
กก
3ใบกว้าง
สามใบกว้าง
4เถาเลื้อย
สี่เถาเลื้อยคือตระกูลเคีย
พวกเครือ
เกลือ
ต่างๆ
สรุปเรา
เครือตดหมูตดหมาเลย
คือใบแคบใบกว้างกกแล้วก็ตระกูลเถาเลื้อย
เถาเลื้อย ครับผม
โอเค
ทีนี้
ครับ
เราก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้ยาหลายๆอย่างเพราะว่า
อืม
ยาที่ใช้ในการกำจัดวัชพืชเหล่านี้นี่ยาหนึ่งตัวมันจะกำจัดได้แค่กลุ่มหนึ่งหรือสองกลุ่ม
อ๋อ
นะบางทีก็ได้อย่างมากสุดไม่เกิน2กลุ่มอยู่แล้วนะ
โอ้ที่ไปที่มาคือทำไมต้องหลายขวด
ใช่ครับ
หลายชนิดด้วยกันเอาไม่มีแบบเขาเรียกว่ายาพิเศษอ่ะ
ใช่ครับ ขวดเดียว ขวดเดียว
ขวดเดียวเลยแบบ
ได้ทุกอย่างทุกแนวเลยว่า
ได้ทุกอย่าง
มันเป็นจินตนาการอย่างเดียวครับอาจารย์แต่ในความเป็นจริงเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ไม่มี
ไม่มี
เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยอยากได้แบบนั้นอาจารย์
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยกไปขวดเดียวทุกแนวหญ้าหมดเลย
เออเออเออใช่ใช่ใช่
มีแต่คนอยากได้
เออเออ
ถ้าใครผิดมาได้นี่ได้หมดเลยอาจารย์ก็เลย
อ๋อ
ในความเป็นจริงเนี่ยยังทำไม่ได้เพราะว่าสารเคมีแต่ละตัวนี่ก็กำจัดได้เฉพาะยาบางตัวหญ้าบางตัวแค่นั้นเอง
ยังทำไม่ได้ อืม แล้วถ้าเอามารวมกันบางทีมันหักล้างกันอาจารย์
แล้วก็มีเกษตรกรบางคนอีก
เออเออ
นะจับยา2ตัวแบบนี้มาเลย
อ่า
มาเปิดขวดแล้วก็เทใส่กันแบบนี้เลย
เอาได้ไหมนี่
ผิดเลย
เอา
ร้อยทั้งร้อยผิดวิธีการห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ
เอาเลย เออ
ห้ามเอาโพลีบีทกับคาเพอร์
อืม
หรือว่าอวันกาแล้วมาเทเปิดขวดมาแล้วก็เทใส่กันแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า
เทใส่กันโดยตรงเลย
ครับ
เออ
ผิด
อ๋อเอาเหรอโอ้อ๋อตายตาย
100% ห้ามเลยนะครับเพราะว่ายาบางตัวมันไม่เข้ากัน
ครับ อ๋อไม่เข้ากัน
ครับเราจะต้องมีน้ำเนี่ยเป็นตัวเชื่อม
อ๋อน้ำตัวเชื่อมเนาะ
ครับ ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับอาจารย์
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของ3พลังบวก
สามพลังบวกของเรานี่ครับพี่น้องกันมาเบิ่งกันใกล้ๆนะครับเอาสามพลังบวกของเรามีตัวไหนบ้างครับเฮียแล้วคุณสมบัติเป็นยังไงบ้าง
นี่ ครับเรามาดู อันดับแรกเลยมาดูคุณสมบัติของ3พลังบวกกันนะครับ
ครับผม
นะ 3พลังบวกว่า ในยากล่องนี้นะครับลักษณะต้องเป็นแบบนี้สีนี้เลยนะครับอาจารย์
ครับ ครับโอ้เป็นกล่อง
ต้องระวังด้วยนะครับของแท้ต้องเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ อ๋อเป็นแบบนี้
แล้วมีหน้าต่างโชว์ชัดเจนว่ามีสินค้าอะไรอยู่ข้างในเรียบร้อยเลยนะครับก็คือ3พลังบวกนะสูตรนี้จะมีคำว่าเข้มข้นขึ้น
อ๋อ อ๋อ เข้มข้นขึ้นหมายความว่ายังไงครับเนี่ย
หมายความว่าชุดที่เราเปิดตัวรุ่นแรกเนี่ยมันจะยังไม่เข้มข้นเท่ารุ่นใหม่รุ่นใหม่นี่มีการใส่ตัวอาวอนกาดเข้ามาแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของคือปริมาณยาของยา1
อ๋อ อ๋อ อืม
ใน 3ตรงนี้เนี่ยมากขึ้นื
อ
นะทำให้ประสิทธิภาพนี่ดีขึ้นมาในโดยเฉพาะอย่างปีที่แล้วนี่ตอบรับกันดีมากๆเลยครับอาจารย์
มอืม เข้มข้นขึ้นคือสูตรเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
สูตรเข้มข้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมปริมาณยาที่ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็เลยให้ดูว่ากล่อง3พลังบวกจะเป็นกล่องแบบนี้
อืมอืม ครับผมครับ ครับ ต้องเป็นแพ็กเกจจิ้งแบบนี้โอเคครับ
แบบนี้เลยนะครับถึงจะเป็นของแท้แน่นอนได้นะครับทีนี้เรามาดูว่า
ครับผม ครับ
คุณสมบัติของ3พลังบวกนี่ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอาจารย์ครับครับสำหรับข้าวนาปีเป็นพืชที่มีพื้นที่การเพาะปลูกมากที่สุดในประเทศไทยคำว่านาปีเนี่ยคือปีหนึ่งปลูกครั้งหนึ่ง
ครับครับ อ่า
ส่วนใหญ่อยู่นอกเขตชลประทาน
อ๋อ
นะครับก็อาศัยน้ำจากเทวดาน้ำฟ้าน้ำฝนเป็นหลักวัชพืชในข้าวนาปีนี่มันมีสมปีอาจารย์อย่างที่กล่าวไปตอนแรกเลยตัวแรกเลยที่เราเจอเยอะที่สุดเลยคือหญ้ากระดูกไก่
อ๋อ ครับ อ่า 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 อืมอืม
กระดูกไก่ตัวนี้นี่
อืมอืม
ทางอีสานบางที่นี่เรียกหญ้าก้องแขนนะอีสานใต้เรียกหญ้ากอแดง
อ่า
เนี่ยพวกนี้กกจะแหล่ๆดอกจะเหมือนธูป
อ่า อ๋อ
ใบเหมือนข้าวเลย
โอ้หญ้าดอกธูปบางพื้นที่บางพื้นที่เรียกหญ้าแดงหญ้าเดือยแบบนี้
ครับหญ้าแดงหญ้าเดือยหญ้าก้องแขนหญ้าดอกธูป
อ่า อ่า
ลักษณะคือกกแหล่
อืมอืม
นะใบเหมือนข้าว
อืมอืม
ดอกเหมือนธูป
ครับ
อันนี้ตัวแรกตัวที่สองหญ้าข้าวนก
อืมข้าวนก
โอ้อันนี้ก็รู้กันจากเยอะอยู่แล้วนะหญ้าข้าวนกครับอันนี้เป็นกลุ่มใบแคบที่ยอดนิยม
ครับครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ต่อไปมากลุ่มของ ใบกว้าง
ใบกว้าง
ใบกว้างก็ตั้งแต่ผักปอดนาเทียนนาสนูคางคกไมยราบ
อืม อืม อืม
นะพวกนี้ยาพวกตระกูล บางตัวนี่กำจัดไม่ได้ที่มีกลิ่นเหม็นๆเนี่ยฆ่าโนหินโนแดงฆ่าไม่ตาย
อืม ครับ ครับ
ไมยราบก็ฆ่าไม่ตายต้อง3พลังบวกเท่านั้นื
อ ม
ที่จะกำจัดสโนหิน
อืม
สโนแดง
อืมอืม
ไมยราบกระเฉดบก
อืม อืม
นะครับอันนี้ต้อง3พลังบวกอย่างเดียวเท่านั้นส่วนกกก็พวกกลุ่มไข่เขียด
อ่า
หังกา
อ่า
นะครับผือนาพวกอะไรพวกนี้
ผือหน้าผือน้อยๆผือใหญ่ผืออย่างต่างเนี่ย
ครับ
ผือต้นเล็กๆเออนี่
พวกต้นเล็กๆนะครับอันนี้พวกต้นเล็กนี่
ระบาดมากปีที่ผ่านมา
ครับนี่ก็3พลังบวกถ้าต้นไม่ใหญ่มากเก็บได้หมดเลย
อ๋อครับ
ครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายเถาเลื้อยยัน
อ่า
เครือตดหมูเครือตดหมา
ตระกูลเครือต่างๆอ่าอ่าอ่า
ต้นขัดมอนอันนี้ใบกว้างนะหรือมีตัวหนึ่งขัดมอนต้นแข็งๆนะครับ
อ๋อ
อันนี้ต้อง3พลังบวกอย่างเดียวเลยอาจารย์นี่ก็คือหญ้าในนาข้าวมีเยอะมากสมปิเลยเอาง่ายๆสมปิเลยเพราะฉะนั้นตัวที่จะกำจัดได้สมปิขนาดนี้ได้มีอยู่ตัวเดียวคือ
อ่าความ อืม สองปีอ่าครับ
3พลังบวก
สามพลังบวกครับผมพี่น้องครับอ้าว
เท่านั้นครับอาจารย์นี่ชุดนี้เลยครับ
ชุดนี้เนาะ
นี่นะครับ 3พลังบวกเลย
อ้าวครับผมเอาตอนนี้
นะครับ
มียาตัวไหนบ้างสำหรับสามพลังบวกของเรา
ครับทีนี้เรามาดูว่า3พลังบวกประกอบไปด้วยยาอะไรบ้างตัวแรกเลยนะครับ โพลีบีทนี่นะครับโพลีบีทนะครับตัวนี้
นี่พี่น้องครับนี่ ขวดสีเขียวนี่ครับพี่น้องครับ
ครับตัวนี้ฆ่าหญ้าใบแคบครับอาจารย์
นี่เนาะ
อันนี้ใบแคบก็เป็นพวกก้องแขนหญ้าข้าวนกหญ้ากอแดงหญ้าเดือยหญ้าก้านธูปนะแล้วก็หญ้านกสีชมพู
อันนี้คือกำจัดหญ้า
ใบแคบ
ใบแคบนะครับผมเนาะที่เรากล่าวถึงไปแล้วนะ
ครับ ครับส่วนหญ้าใบกว้างนะครับตัวนี้ชื่อคาเพอร์
คาเพอครับพี่น้องครับ
นะครับคาเพอร์ที่เด่นที่สุดก็คือสโหนหิน สโหนแดงไมยราบ ก้นบึ้ง ปีกแมงดานะครับซึ่งสโหนหินนี่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับสโหนหินต้นที่ว่าแข็งๆนะครับรถเกี่ยวเจอแล้วไม่อยากจะเกี่ยวให้เลยมันเหนียวมากๆเลยนะครับแล้วก็ไมยราบก็เหมือนกันต้นก็เหนียวก้นบึ้งที่ใบเหมือนถั่วลิสง
ครับ ครับ อ่า อ่า
บางคนว่าเอ้าใครเอาถั่วลิสงมาปลูกหรือบางคนเรียกว่าถั่วลิสงนา
ถั่วลิสงนา อ่า ถั่วลิสงนา
อีสานเรียกก้นบึ้ง
ก้นบึ้งใช่ใช่ใช่
ใบเหมือนถั่วลิสงเดะเลยแต่ไม่มีหัว
อ่าอ่าอ่า ครับ
อันนี้นะก้นบึ้งแล้วก็ปีกแมงดา
ปีแมงดาคือ
ปีกแมงดาก็คือบานไม่รู้โรยป่า
อ๋อ
พวกบานไม่รู้โรยป่าครับแล้วก็พวกผักปราบนา
อ๋ออืมอืม อืม
ใบมันจะเป็นนิ่มๆนะเลื้อยเป็นปล้องไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืมอืม
นะครับนี่ก็คือต้องใช้คาเพลินแล้วก็พวกใบเทียนนา
ครับ
นะพวกใบ ยางนาที่ต้นมียางขาวๆมา
ครับ อ๋อ สรุปแล้วก็คือใบกว้าง
ใบกว้างและเถาเลื้อย
สู้อย่างสู้แนวนี่
ต้องคาเพอเท่านั้น
แล้วเอาเถาเลื้อยก็ตัวนี้
ต้องใช้ตัวนี้เถาเลื้อยต้องใช้คาเพอ
อ่า ครับผมครับครับครับเอาสรุปแล้วก็คือใบกว้างกับเถาเลื้อยตัวนี้
ครับนี่แหละ ใช่ครับผม
ส่วนใบแคบกับกกนี่คือตัวนี้
ใช้โพลีบีทอย่างเดียวครับตัวสุดท้ายนะครับจากหน่วย 3พระเอกตลอดกาลนะครับอาวอนกาดนี่แหละตัวนี้เลยเป็นหัวใจหลักเลยครับอาจารย์
อ่า อ๋อโอเค ครับ ครับเป็นยังไงครับ
อีกหนึ่งตัวเลย
อืมอืม
ว่าทำไมตัวนี้มีบทบาทสำคัญมากเพราะว่าเกษตรกรการฉีดยาแต่ละครั้งนี่เราเอาน้ำจากทุ่งนาเอาน้ำจากบ่อจากอะไรนี่ซึ่งอาจจะมีฤทธิ์เป็นน้ำกระด้าง
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
เป็นน้ำด่าง
ครับ
นะน้ำด่างนี่มันทำประสิทธิภาพของยาเนี่ยลดลงนะอาจารย์
อืม
นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวอาวอนกาดเนี่ยเป็นยาแก้น้ำกระด้าง
แก้น้ำกระด้าง
ใช่ครับเป็นแก้น้ำกระด้างทำให้ประสิทธิภาพยายังคงเดิม
อืม ครับ
นะครับยังเหมือนเดิมนี่ก็คือตัวอาวอนกาด
ครับ ครับ
ครับนอกจากแก้น้ำกระด้างได้นี่ยังเป็นตัวแพร่กระจายใบเสริมเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วยเพราะฉะนั้นใช้อาวอนกาดไม่ต้องใช้ยาจับใบแล้ว
อื ม อืม
นะตัวนี้เป็นทั้งแก้น้ำกระด้างและจับใบในตัว
นี่ตัวนี้คุณสมบัติเนาะ
ใช่ครับ ครับ
รวมกันเรียกว่า
โพลีบีท3พลังบวก
ครับผมสามพลังบวกครับพี่น้องครับ
นี่นะครับชุดนี้เลยครับอาจารย์ใช่ครับ
กล่องเป็นอย่างนี้เนาะ เอาอีกคำถามต่อไปครับเฮีย
ครับ
มีอายุการฉีดไหมว่าเราจะต้องฉีดช่วงไหนอะไรยังไงครับผม
ได้ครับผมครับสำหรับ3พลังบวกเลยนะครับจัดเป็นยากำจัดหญ้าหรือเรียกกันว่ายาเก็บหญ้ายาฆ่าหญ้า
อืม อืม
ไม่มีฤทธิ์ในการคุมเลยครับอาจารย์
อ๋อ
ตัวนี้ฆ่าอย่างเดียว
ไม่ใช่คุมแห้ง
ไม่ใช่คุมแห้งไม่ใช่คุมเปียก
ไม่ใช่คุมค่าไม่ใช่คุมเปียก
ใช่ครับเป็นยาฆ่าอย่างเดียว
ค่าเลย
ก็คือความหมายยาฆ่าคือไงให้ต้นข้าวสูงมาประมาณนี้ก่อนนะครับอาจารย์
อ่า
สูงมาประมาณสักคืบคืบครึ่งก่อน
อ่า
แล้วเราค่อยฉีดเก็บหญ้า
อ่า
ฉีดฆ่าหญ้าเลือกฉีดเฉพาะตรงที่มีหญ้าเท่านั้นตรงไหนไม่มีหญ้าเราก็ผ่านไปไม่ต้องฉีด
อ๋อ ไม่ต้องฉีดหลักการหนึ่งไม่เปลือง
ใช่ครับ ครับ
สองก็คือไม่ทำให้ต้นข้าวเสียหายต่างๆเนอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับทีนี้ในการฉีดเนี่ยการปรับหัวฉีดนี่จะให้ดีนะอาจารย์ต้องปรับหัวฉีดให้ละอองฝอยเป็นหมอก
เป็นหมอก
จะตายดีกว่าเพราะว่าถ้าเราหัวฉีดที่ปรับเป็นเส้นๆแรงๆนะเครื่องสะพายหลังนะ
อ๋ออ๋อ อ่าอ่าอ่า
เวลามันไปโดนใบหญ้าใบข้าวเสร็จปุ๊บนี่มันซึมเข้าไปในต้นยังไม่หมดมันไหลลงอาจารย์
อืม
มันจะเสียหาย
อ๋อ อันนี้นี่เรื่องของการฉีด
เทคนิคการฉีด
เทคนิคการฉีดเนาะ
ปรับหัวฉีดต้องเป็นละอองฝอย
ครับครับส่วนเรื่องอายุของข้าวนี่
อายุของข้าวนี่โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ1 เดือนขึ้นไป
น่าจะ1 เดือนเนาะที่บอกว่าเป็นคืบเป็นอะไรต่าง
เป็นคืบนี่ก็คือ1 เดือนขึ้นไปครับอาจารย์
ถ้าอายุต่ำกว่าลงมาเนี่ยก็ยังไม่แนะนำอีกส่วนหนึ่งก็คือหญ้าบางชนิดเนี่ย
เรายังไม่แนะนำให้ใช้ ยังขึ้นมาไม่หมด
ยังขึ้นมาไม่หมดยังขึ้นมาไม่
ใช่ครับใช่ครับรอให้ขึ้นมาหมดก่อน
ครับ ดังนั้นนี่ 1 เดือน
ครับ1 เดือนหรือต้น 1คืบ
1 เดือนเป็นที่ตั้งหรือ1 คืบเป็นที่ตั้ง
ใช่ครับเราก็เอาไปฉีดได้เลย
คำถามต่อไปครับเฮียสำหรับ1
ครับ
กล่อง1 ชุดของเรานี้
ครับ
ใช้ได้จำนวนกี่ไร่เท่าไหร่ฮะ
ครับสำหรับ3พลังบวกนะครับ1กล่องเนี่ยใช้ได้อยู่3
ครับ
ถึง 6 ไร่
3 ถึง 6 ไร่
ใช่ครับ ที่ว่า3 ถึง 6 ไร่ก็เพราะว่ายา3พลังบวกเนี่ยเป็นยาเก็บหญ้า
อ๋อครับ
ฉีดเฉพาะที่มีหญ้า
อ๋อที่มีหญ้า
ตรงไหนไม่มีหญ้าเราก็ไม่ต้องฉีด
ไม่ต้องว่าฉีดไปครอบคลุมพื้นที่ไม่ต้อง
เราไม่ต้องปูพรมเลย
อ่า
เลือกฉีดเฉพาะตรงที่มีหญ้าเท่านั้นเพราะนั้นถ้าหญ้าใครที่ไม่หนาแน่นไม่เยอะมากอาจจะได้ถึง6
อ่า อ่า อ่า
ไร่ 7 ไร่
อ๋อ
แต่ถ้าใครหญ้าเยอะๆเต็มพื้นที่เลย
อ่าอ่า
ยังไงต้องฉีดปูพรมก็ประมาณ3
อ่าปู
ไร่กว่า 3 ไร่ 4 ไร่
อ๋อครับ สรุปแล้วคือ3 ถึง 6 ไร่ครับพี่น้องครับผมเนาะ
ใช่ครับผมครับ
เอาครับเฮียสำหรับท่านใดที่มีความสนใจครับอยากจะได้3พลังบวกตอนนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนาของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยที่ได้ครบอายุแล้ว
ครับผม
1 เดือนรวมทั้งความสูงเนี่ย1 คืบแล้ว
ครับ ครับ
รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเพิ่งหว่านไป
ครับผม
รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่หว่าน
ครับ
ไปเตรียมตัวไว้เพราะอีกสักหน่อยเนี่ยขาดตลาดนะครับผม
โอ้ได้เลยครับ
ติดต่อที่ไหนอะไรยัง
สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะได้
ครับ
สามพลังบวกไปใช้ในการกำจัดวัชพืช
ครับ ครับ
ในข้าวนาปีนะครับทั้งพื้นราบทั้งเนินเขาทางภูเขาทางภาคเหนือทางภาคใต้หรือทั่วประเทศไทยนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ทางออนไลน์นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตร Channel ทาง YouTube TikTok นะครับ Facebook ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับก็ติดต่อไปได้เลยนะครับครับนอกจากนั้นก็ยังมีของชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของอ้ายเต้าหนวดนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็วันที่1มิถุนายน
ครับ
2567นะครับถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีครับเฮีย
ครับผม ครับผม
ในการเปิดตัว3พลังบวกของเราครับผมพี่น้องครับนี่เนาะอาจจะได้ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมลุงขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมกับเฮียวุฒิจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับขออำลาท่าจากพี่น้องปองไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่
ครับสวัสดีครับ
ครับ ต้อง3พลังบวกของเราครับเฮียครับผมเยี่ยม
The trees that whisper in the evening, carried away by a moonlight shadow, sing a song of sorrow and grieving. Carried away by.